ฮัลโหล สวัสดีครับผม นี่มาอัปเดตผัก นะครับ มารดน้ำด้วยนะครับ ตอนสายๆใกล้เที่ยงนะครับ จากตอนเดิมที่แล้วถ่ายไปประมาณ สี่ถึงห้า วันได้นะครับ ที่คนเห็นในคลิปนี้ก็ มันก็ได้เรียกกันนะ แต่ผม <laughs> ลงช้าไปหน่อยนะ ไม่มีเวลาลงนะครับ นี่ นี่ผักของเราก็เริ่มโตแล้วนะครับ จากรุ่นเดิมนะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านขวานะครับ นี่คือฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งด้านขวานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า ฝั่งด้านขวาเน้นเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะ ขายนะครับ เก็บขายเก็บกินได้ ตอนนี้ก็เก็บไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็จะเห็นเขาจะโล่งๆเริ่มจะห่างๆไปแล้วนะครับ นี่แต่ฝั่งนี้ยังเต็มอยู่นะ ฝั่งนี้นะครับ ไปดูคอสเลยดีกว่า คอสนี่ก็จะเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ปัตตาเวียที่ให้ดูครั้งแรกนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะเข้าละ จะเข้าหัวละกำลังอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ ลักษณะเขาก็จะทรงสวยๆนะครับ สีสันสดใสนะครับ ปลายแดงต้นเขียวนะครับ น่าทานหรือเปล่า จังหวะนี้ต้องหมูย่างแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นคอสนะครับ ก็ไล่ซอย ออกไปหมดละ อันนี้ก็อีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อีกรุ่นดิ อีกรอบหนึ่งก็จะหมดแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งก็จะตัดไปหมดเลยนะครับ ดูตรงกลางเขานะครับ ถ้าเขาเริ่มปิดแสดงว่าเริ่มจะแก่แล้วนะครับ อันนี้ก็ ใกล้ใกล้จะใกล้จะแก่แล้ว แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะครับ ยังได้ที่อยู่ อันนี้ถือว่ากำลังพอดีนะครับ พอดีในการกินเลยนะครับ ต้นก็อวบ กำลังมันเลยฮะกำลังหวานกำลังมันเลยนะครับไซส์นี้นะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เฮดและปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กรีนโอ๊กนะ กรีนโอ๊กนี่ก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับ เนี่ย ถ้าเขาแก่เขาจะหุบ เขาจะหุบให้หมดเลยนะครับ หุบหมด แล้วก็ ตรงกลางเขาจะแทงขึ้นมานะ นี่ตรงกลางเขาจะแทงขึ้นมา เป็นชั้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 นขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะออกดอกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ทุกทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะสลัดนะครับ โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็นสลัดแก้วนะครับ อ่า ต้นนี้ก็เป็นโรคแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นโรคแล้ว โรคนี้คือสังเกตง่ายๆเลยเขาจะเหี่ยวแบบนี้นะ อันนี้โคนเน่านะครับ เดี๋ยวดึงมาให้ดูเลยนะครับ นี่ โคนเน่านะครับ ไม่ดีแล้ว ต้องถอนทิ้งอย่างเดียว นี่ เห็นไหมโคนเน่านะครับ นี่ โคนเน่าก็จะเสียทั้งหมดเลยนะครับ จะเน่าเสร็จแล้วก็ ใบก็จะเหี่ยวนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ก็ ทิ้งตรงนี้เลย ทิ้งให้ห่างนะครับ เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ก็ตีดินตากไม่มีปัญหานะครับ ฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น สลัดแก้วรุ่นก่อนหน้าก่อนก่อนรุ่นนู้นนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยได้แสงทรงก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ทรงก็จะบิดบิดเบี้ยวๆนิดนึง นะ แล้วก็จะมีหญ้ารกๆ อันนี้คือปุ๋ยของเรานะครับเราก็ต้องตัดแล้วก็ตีลงไปในดินต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาเปิดน้ำ ให้ผักที่ปลูกใหม่ก่อนนะครับ เพิ่งปลูกไปได้ สี่ถึงห้าวันแล้ว เปิดตรงนี้นะครับเราก็มีวาล์วเปิดน้ำ เสร็จแล้วก็น้ำก็จะออกตรงนี้นะครับ ไล่ไปเลย ชึบชึบ เราทำระบบน้ำไว้มันสะดวกนะครับ เราจะได้ทำงานง่าย เดินชมแปลงด้วยนะครับเปิดน้ำด้วย แต่เราก็ต้องดูสังเกตดูว่าเขาเปียกหรือเปล่านะถ้าไม่เปียกเราก็ต้อง รดให้นานด้วยถ้าเราใช้ระบบตั้งเวลาอย่างเงี้ย เรา ไม่รู้ว่าวันนี้ร้อนหรือเปล่าอย่างเงี้ย วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็รดให้มันพอดีพอดี แต่ถ้าเกิดว่าเรารดเต็มที่อย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นรากเน่าเหมือนที่เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ นี่ นี่ก็ จึงจะตั้งตัวได้นะครับแต่ยังไม่ติดเท่าไหร่ อีกสัก สามถึงสี่วันก็เริ่มจะติดละ นี่ก็เริ่มจะพุ่งแล้วนะ ก็เหมือนฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะแบบนี้ลักษณะเดียวกันนะครับตอนที่เราปลูก พอเขาเริ่มติดแล้วเขาก็จะเริ่มโตเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ระยะประมาณนี้ก็จะเร็วมากเลยนะครับ สังเกตไหมตอนนี้ยังเล็กอยู่ ฝั่งนู้นอ่ะห่างกันอาทิตย์หนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะใหญ่ละ ใหญ่กว่าตัวนี้ นะครับ สังเกตได้ ง่ายๆนะ ดีครับวันนี้ก็ มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมากว่าเดิมก็คือ นี่ หญ้าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผักโขมบ้านนะครับ เมล็ดเขาไม่ใช่เมล็ดดิต้นเขาอยู่ตรงนี้แหละแล้วผมก็ ปล่อยให้เขาแก่นะครับแล้วก็เมล็ดเขาจะหล่นลงมา เวลาเรามาปลูกผักรุ่นต่อไป เราไม่ต้องได้ถอนหญ้านะตอนนี้มันจะคุมมันจะมาคุมหญ้าแทนนะครับ เราก็ตัวเนี้ยไปขายนะครับก็ได้เงินอีก เหมือนเราถอนหญ้าแต่ได้เงินนะครับถอนหญ้า แต่เราเป็น อ่า เปลี่ยนมาเป็นผักโขมแทนนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ผมถอยให้ดูนะ ต้นเล็กๆประมาณนี้ นี่ แล้วก็เขาจะเอาไปผัดหรือว่าไปแกงกันนะครับ แต่บ้านผมเขานิยมกินกัน เห็นไหมเอ่ย นี่คือ ผักโขมบ้าน ผักโขม ผักโหม <laughs> แล้วแต่คนเรียกนะ ผมก็เรียกมั่วตามเขาแหละ นี่ ไซส์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ไซส์ประมาณนี้นะ เราเอาไปผัด ไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะครับ เอาไปแกง ก็อร่อย ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปแกงใส่ปลาดุกกันนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ เราก็ได้สองต่อเลยนะครับ ปกติจะมีหญ้าแบบนี้ใช่ไหม หญ้านี้กินไม่ได้นะครับ เอาไปให้ไก่อย่างเดียว แต่อันเนี้ยมันกินได้นะครับ เราก็ถอนไปด้วย แล้วก็ได้ดูแปลงนะ แปลงผักเราด้วยนะครับ รากเขาก็จะหยั่งลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ เราถอนมาปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะมีโพรงอากาศที่รากเขาอยู่ เรารดน้ำไปมันก็เหมือนกับพรวนดินนะครับ ผักเราก็จะโตไปอีกนะครับ แต่เราไม่ ไม่ถอนมันก็จะ ขึ้นมาคุมผักเรา ผักเราก็จะยืดนะ จากแบบเนี้ยทรงก็จะกว้างนะครับ เดี๋ยวก็จะยืด ยืดเสร็จก็ ทรงก็ไม่สวยนะครับ แก่เร็วด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ก็อัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตนะ ผมไป วันนี้ผมมีภารกิจในการเก็บฟางนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอกาสหน้าสวัสดีครับ